เดอะวินเทจศาลายา สถานที่จัดงานแต่งงานขนาดเล็ก ริมถนนพุทธมณฑลสาย ห้า พร้อมแล้วที่จะดูแลทุกท่าน เก้าโมงคนพิธี เรายังมีห้องแต่งตัวนะคะ ห้องส่งตัวไว้สำหรับรองรับแขกผู้มีเกียรติผู้ทรงเกียรติ ครอบครัวเจ้าสาว ครอบครัวเจ้าบ่าว เพื่อนเจ้าสาว เพื่อนเจ้าบ่าว ในการแต่งเนื้อแต่งตัวก่อนที่จะเริ่มพิธีได้อีกด้วย ในห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะได้เชื่อมต่อกันกับห้องส่งตัวที่ทำพิธีการเก้ามงคลพิธีสมบูรณ์ครบถ้วนเป็นสิริมงคล พิธีส่งตัวเป็นอีกพิธีหนึ่งที่มีความสำคัญที่คู่บ่าวสาวและครอบครัวจะพลาดไม่ได้ เพราะพิธีกรนายพิธีจะพาทำพิธีกรรมพิธีการนี้อย่างงดงามเป็นสิริมงคลน่าจดจำมากที่สุด คู่บ่าวสาวจะมีโอกาสกราบขอขมาพ่อแม่ก่อนจะออกเรือนจากนั้นนะคะ คู่มงคลตัวอย่าง คู่มงคลประวัติศาสตร์ของครอบครัวท่านก็จะได้นอนเป็นมงคลส่งตัวให้กับคู่บ่าวสาว คู่บ่าวสาวก็จะได้ทำทุกบุญญกริยาร่วมกันอย่างงดงามเป็นสิริมงคล ในพิธีสุดท้ายก่อนที่จะเลี้ยงฉลองสมรสภาคกลางวันค่ะ นี่คือเรื่องราวนะ The Vintage ศาลายานะคะ สถานที่จัดงานแต่งงานที่งดงาม ในราคาประหยัดถูกมากๆ และวันนี้พร้อมแล้วหากคุณต้องการความเป็นสิริมงคลครบถ้วนสมบูรณ์ทุกพิธีการแล้ว ยังต้องการการรับรองนะคะที่ดีเลิศ รวมไปจนถึงอาหารเครื่องดื่มที่ครบครัน และพิธีกรรมพิธีการครบ และราคาถูกแสนถูก วันนี้ภาพประวัติศาสตร์ในการเริ่มต้นสร้างครอบครัวของคุณก็สมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ